ให้มาแต่ไสแม่เลข
ฟันเอา
อืมฝันว่าจังไดแม่เว้าสู่ฟังหน่อยจ้ามาซื้อบักโม่นี่สิเอาไปอันไปถวายขอโศกเพิ่นเด้นี่เดี๋ยวสิซื้อหน่วยใหญ่ๆนำอีก
ฮะ บ่ เอา
เอาเว้าให้ฟังได้แม่
ฝันว่ามีผู้เฒ่ามาบอกว่าได้ซีซี
อืม บอกบอกจังไดแน่นี่แม่ เว้าว่าจังได
เพิ่นเอากบมาให้เพิ่นเอากบมาให้ว่าเลขอยู่กบซีซีเด้อล่ะ
จ้า เอา
<laughs>
เอากบมาให้ผู้เฒ่าที่แม่
จ้า จ้าผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชายพร้อม
จ้า
อืม ให้อันเลขอยู่กบซีซีว่าติแม่
จ้า
ปาดโต คือสิบอกแขนตัวเดียวคักแน่
เขาเขากบมาให้เขาเรียกอยู่ในกบซีซีมาที่แม่
จ้า จ้า
เห็นบ่วันนี้แม่เห็นตัวเลขนำบ่
เพิ่นเขียนให้เด้
บ่
เพิ่นเขียนไหนเลยพูด
เพิ่นเขียนให้ซีซี
อ่า
ปาด
ซื้อลอตเตอรี่แล้ววันหนึ่งเพิ่นมาขาย
จะมาถามมา
แม่ซื้อตัวใดลอตเตอรี่เอามาส้มแหน่
ไหนล่ะแม่ลอตเตอรี่มาส้มแม่แม่ลอตเตอรี่พ่อให้ลูก
<laughs> แบ่งปันให้เอฟซีแหน่แม่โอ้ยเนาะมาเด็กก็ได้มาซื้อบักโม่แม่ก็ว่ามี
คือบอกโม่จังหน่อย ผมก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะแม่มันอยู่ใกล้ๆนี่บ่
มีโศกมีลาภอีก
อยู่
ได้อยู่ไกล
แล้ว
ใส่
เด้อ
อืมอยู่อยู่บ้านใกล้ๆนี่ล่ะแม่
บอกโม่สิซื้อหน่วยนี้
นี่ล่ะค่ะพอดีอัน ซื้อบักโม่น้ำแม่เฮา
ก็เลยถามเพิ่น
พุ่นน่ะมีแต่หน่วยงามมึงเด้อ เอฟ ซี เอ้ยผู้ใดอยากก็มาเด้อแม่เฮาขายบ่แพงเด้อค่ะนี่
ปลูกเองปลูกเอง
บักโม่ธรรมชาติเด้อค่ะนี่มีแต่แซ่บๆเมิดเลย
นี่เด้
ขาดบ่ให้แม่นี่ก็ใส่นี่ฮะ
อืม บ่ขาดจ้ะ
นี่ค่ะแม่เฮา
ขาดบ่ มันเป็นแต่แซ่บสนะ
ฝันดีเนาะ
จ้ะ
ฝันดีก็เลยซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไว้นี่พุ่นนะคะ
เนี่ยเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อืม เดี๋ยวจะมาก็ซื้อน้ำแม่เฮาเด้อเพิ่นฝันเนาะเอาเว้าอีกแนวฝันเอาบ่ชัด
แถวแหงวง
ว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวปิดปากกัน
มาเด้อพ่อ
จ้านี่ล่ะค่ะบักโม่มีแต่หน่วยแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ
มาเด้อพ่ออาทิตย์พ่ออาทิตย์สิขายบักโม่ให้เพิ่นนี่มามานี่เป็นพ่อค้าขายบักโม่เด้อนี่มาตาบ้านยาเด้ครับนี่
เป็นตาแซ่บแท้
จ้า
มาขายบักโม่
อันนี้เอาเงินทอนกันจ้ะ
จ้ะ
ทอนยังไงเอาสองอันก็พอดีตัว
บ่เอาคำพอดีจ้ะ
ฟังอันตัวเลขก็เลยจะซื้อเพิ่มเพราะว่า
จักสิทอนให้ ผมคนมักเลขเนาะ
สิได้โชคพร้อมมันนะก็จะซื้อบักโม่อันน้ำก้นโศกก้นหมานี่แล้วเนาะจ้ะ
เอามาเอากบมาให้
เพิ่นเอากบมาให้บัดนี้เลยว่าซื้อรถเด้อล่ะซีซีว่าซั่น
อืม
นั่นล่ะ ก็เลย
ผู้เฒ่าผู้ชายติแม่
ผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นเขียนให้พร้อมเด้
เขียนให้เป็นตัวแดงจึ้งครึ่งเลยบ่จ้ะ
จ้าซีซี
โอ้ย คักแน่เนาะแม่เนาะ นี่ล่ะค่ะแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศกะ
อืม
ได้มาซื้อบักโม่นำแม่เฮาเนาะค่ะเนาะบักโม่ก็แซ่บแซ่บมายามใดก็ซื้อตลอดแต่ว่าแม่ก็ว่าแม่ฝันดีแล้วล่ะเอ้ยเอาไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่แม่ละว่าน่ะนะก็เลยได้ตัวดีได้จังหวะเนาะ
จ้า
ก็สิล่ะแม่พิมพ์ก็สิบอกโชคบอกลาภแม่คือกันเด้อ
จ้า
แม่พิมพ์ก็ได้ตัวดีมากคือกันค่ะ
จ้า
เลขมันมาตาบ้าน
นี่ล่ะค่ะ
สิบเกาะ
แม่เฮาอยู่น้ำไห้น้ำสวนปลูกบักโม่บักหยังขาย นะคะบักโม่แซ่บแซ่บมายามใดก็บ่เคยผ่านดอก โม่ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆแดงๆแม่อยู่บ้านปวกเนาะ
ปวก จ้าอยู่บ้านปวก
อืมขายดีเนาะแม่บ้านปวกอุดรเฮา
จ้า
บ้านคนดู
นี่ล่ะเนาะ
จ้า
สกลสกลสกล
บ้านคนขยัน
สักคน
อืม
สว่าง
โอ้บ้านปวกอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเนาะค่ะแม่พิมพ์ก็อยู่อุดรก็จะให้แม่อยู่อุดรนำพู้นแหล้ว
จ้า เอาก็ก็อยู่อุดรเดี๋ยวล่ะอยู่อำเภอเพ็ญน่ะ
แม่นบ่จ้า
จ้าก็อยู่อำเภอเพ็ญอยู่บรรทัด
โอ
โอ้ยบ้านบางไฟล้านแล้วตัว
้
จ้า
นี้
บ้านบังไฟลาน
อันได้แฟนอยู่พี่ก็เลยมานี่เที่ยวไปเที่ยวมาซื่อๆ
อืม
อืมจะเป็นคักเนาะมาพอกันอีกแล้ว
มาอยู่ไกลมาได้นี่แหละคันมีบุญต่อกันมันก็จังสิแหล้วแต่ละแม่พิมพ์จะซื้อบักโม่น้ำแม่เฮา
จ้า
นี่แหละค่ะแม่พิมพ์กับมาซื้อบักโม่นะแม่เฮาแม่เฮาผัดเว้าเรื่องเลขให้ฟัง
มันเลยเข้ากันพอดีเพราะวันยังที
ฝันเลขสิบเอ็ดวันนี้ผู้มากเลขเนาะเนาะ แม่เฮาฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกเลขเฮาเด้อค่ะ
ผู้เฒ่ามาบอกเขียนให้ซีซีเขียนใส่กบ
นั่นล่ะ
อืมอยู่อยู่เฮียนเฮานี่บ่แม่ฝันอยู่เฮียนเฮานี่โอ้
ฟันอยู่เหือนนี่ล่ะคืนหวานคืนก่อนเนี่ย
อืม
จ้า
โคเนาะ
คืนหวานคืนก่อน
กบ กบกะสิบ่แม่น
กบกับเก้า
เก้า
กบกับเก้า
ผู้เฒ่ากะเก้า
อืม
โอ้
เก้าแต่ว่าคนเขียนเป็นตัวให้เลยเด้
ซีซีเนี่ยเขียนเป็นตัวให้
อืมจ้ะ
คนว่าเอาล่ะ
อืมฟังแม่เขาเว้าเด้อครับฟังแม่เขาเว้า
เลขน่ะไปซื้อเพิ่นว่าน่ะ ซีซีเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ซีซี
จักสิแม่นเลขล่างไม่เลขบนก็บ่ฮู้
โอ้ยซื้อเลขกับบ่ยากแล้วซื้อล่างซื้อบนแล้วเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าเลขแม่ซื้อง่ายเด้อ
จ้า แม่นบ่ได้กลับ
<laughs> บ่ต้องกลับยาก
<laughs> บ่ได้กลับยาก นี่ราคาก็ฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโอทินแม่พิมพ์เนี่ยอย่างมีโชคเนาะค่ะมื้อนี้มาสอหาอีกแล้ว
ครับ
มาซื้อบักโม่นะแม่เฮาตลอดมันแซ่บนะบักโม่เพิ่นผู้ใดสนใจก็มาได้เด้อค่ะอยู่บ้านแม่
อืม
อยู่บ้านปวกจ้ะ
บ้านไหน บ้านปวกค่ะ
พันปวกพันปวกเนาะมักแซวเนาะแม่เนาะเอิ้นใส่กันเนาะ
อยู่บ้านปวก บ้านน้องมะแก้วจ้ะ
นี่ล่ะค่ะถ้าโหลดมาอุดหนุนเด้อค่ะแม่เฮามาผู้ใดมาซื้อบักโม่ก็สิมีโชคนำแม่เฮาเด้อวันนี้แม่พิมพ์ซื้อย่างหน่วยบักใหญ่แม่พิมพ์ก็สิได้อันโชคลาภก้อนใหญ่ๆเอาขึ้น
เป็นแต่แซ่บแต่บักโม่ไหม
เอาขึ้นรถไปแล้วล่ะไว้ซุ่มนี่หน่วยนี่ก็สิเอาไปอีก
เนาะเนี่ยไปฮอดก็จะพากินเดียวนี่แล้วเนี่ย
พากินเลยจ้ะขอให้โชคมาลำรวยนำแม่เฮาเด้อค่ะเด้อ
ครับ ใส่เออ
จ้ะ
ใส่ใส่กันนะแม่ยกยกให้เบิ่งกันนะแม่
แม่ยกโซ่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่จ้ะแม่
ซีซีจ้ะ
นี่เพิ่นขายแตงโมเลยครับนี่ซีซีนี่ครับตัวเดียวเลย
คักๆเค็งๆเลย ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกเขียน
มันว่าผู้สาวมาบอก
เขียนตัวเลขแดงจึงครึ่งเลย
อืมผู้เฒ่ามาบอก
จังไดก็ต้องออกไม่พิมพ์ว่าจักสิเป็นล่างเป็นบนแม่เฮาว่าแต่มันซื้อง่ายเนาะ
จ้า
ยังบ่นโอ้แล้วแม่เขาซื้อไปผู้แห้งแล้วเนาะ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้วว่าซั่น
ซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่ง
จ้ะ
ครับได้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อกดติดตามช่องโพธิตแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค
อืม
น้องแม่พิมพ์ก็ยิ้ม
มาซื้อบักโม่ก็ได้โชคลาภก่อนใหญ่ๆโตๆแม่พิมพ์สิให้ได้แต่ห้องค่ำก่อนซ้ำนี่ล่ะแม่เฮาว่า
หวาน
โชคมาร่ำรวยนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ
คันถือ
อืม
มาเยี่ยมอีกนะเด้อจ้ะ
เด้อ จ้า
ไว้มาเร็วปะยังอยู่ใกล้ๆนี่แม่ว่าตรงเนี้ย
มาเร็วปานหยังก็สิมา
อยู่บ้านไหนจ้ะ
สิมาเหมาหลายๆพุ่นละบักโม่
อยู่บ้านยา
ที่บ้านยาง
บ้านยา
ใกล้ๆจ้ะ
อ๋อจ้ะ
แม่ขายอันนี้น้ำบอกเปก็ขาย
ขายเปรขาย
เปก็ขายยังก็ขายมีทุกอย่างเด้อค่ะเด้อ
ขายเพื่อตัวอย่าง นี่แหละครับแม่เฮากันนี่แหละเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเอาขนออกมาจากนี่แหละมาขายก็ได้ ดูเพิ่นคนดูคักเด้แท้บันปวกนี่ดูคักเด้
มันเป็นคน
บ่อยู่บ่เศร้าเด้
บ้านปวกนี่ขยันปวกก็มักอ่นแต่เด้ออ่นหมองคนรวยนี่ล่ะ
อืม นี่แหละครับปลาอ้อยก็มี อันนี้กำลังสิปลูกหยังนี่แม่นี่
อันปลูกบักแตงปลูกบักโง่อะไรจ้ะ
อืม
ปวดหนาเบิ่งที่ล่ะ เนาะ
ปลูกแล้วก็สิเป็นเบี้ยก็สิเกิด
จ้า
โอ้ปลูกแล้ว
จ้ะ
โชคหมานลำรวยนะแม่ในเด้องวดนี้เด้อ
เออจังใดไก่สวกให้หมานะแม่เฮานี่เด้อจังใดก็ได้ นี่แหละครับอันบ้านเพิ่นก็อยู่ติดถนน อยู่ติดถนนพอดีครับ ทางเขาทางอันมาจากตำบลเมืองใต้ก็ออกมานี่พอดีติดกับป่าเพิ่นพอดี
ร้านซื้อได้บ่
ผู้ใดอยากเบิ่งดวงก็บอกคนมาเบิ่งน้ำเนี่ยเด้อจ้ะ
เอาแม่ก็เบิ่งดวงพร้อมบ่
ไพ่ยิปซีจ้ะ
โอ้ยหนูจะได้สิเบิ่งเดี๋ยวมารอบหน้าเลขออกงวด
อืม
เราหน้าจังเขาเบิ่ง
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
จ้ะ
โอ้คุยคุยกันถือข้อกันเล่มเนาะบัด
เดี๋ยวอันเลขออกนี่ล่ะ
<laughs>
เลขออกงวดนี่แล้วสิมาเบิ่งนำแม่เด้อ
จ้า จ้าจ้า
นี่ล่ะถึกเลขสิมาเหมาบักโม่พร้อมไปแจกเลย
เบิ่งดวงพร้อม จ้า จ้า
เหมาบักโม่ไปแจกเลยนี่ล่ะ
จ้า
จังซี่ล่ะจ้ะบักโม่ก็เป็นตาแซ่บเนาะมีแต่หน่วยงามๆ
จ้า
สุกอยู่ขนาดเลย
ว่าสิอันบ่เบาดอก
เอาเว้ารวดเว้ารวดแม่เว้ารวดเอาเอาว่าอัน
เห็นนั่นก็ ก็เลยอยากให้อันโฆษณาให้น้ำ
ค่าคู่เท่าใดแม่ค่าคู่
เก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
เก้าสิบเก้าบาทเบิ่ง
อืม
จ้า
เบิ่งหูเบิ่งเลยบ่เบิ่งไพ่โอ้ยอยากเบิ่งได้บ่
จ้าฮู้เบิด
<laughs> ถึงเลขบ่ต้องงวน
เบิ่งพะเบิ่งไพ่แล้วเบิ่งไพ่ยิปซี
อืมบ่
จ้ะ
ศาสตร์แม่
อืม
จ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์และอย่างมีโชคกับช่องแม่พิมพ์ผ้ารวยนี่เด้อค่ะอยู่ไสก็สอหามาให้เด้อค่ะเด้อ
สอหาตัวเลขหมองเพิ่นโศกหมานนี่ล่ะ
ขอหาตัวเลข มาหม่องโศกหมานมาซื้อบักโม่แม่ก็ให้โศกก่อนนี่ใหญ่ซ้ำบักโม่อีกแล้ว
<laughs> พุ่นน่ะน้อยบางใหญ่หนึ่งห้าสิบบาทเนี่ยล่ะ
เวลาหาสิบบาทนั่นคนขึ้นรถไปแล้วก็มีจ้ะเลยสิไปพากินเลยโศกหมานำเด้อแม่เด้อแต่ว่าผู้ใดอยากเบิ่งดวงก็มาได้เด้อแม่เฮาว่าเนาะแม่เนาะเอาเว้าให้เพิ่นฟังโลดจ้ะ
จ้าจ้า จ้าไพ่ยิปซีจ้า
จ้ะค่าค่านี่บ่แพงดอก
เบิ่งไพ่ข้าวขายเก้าสิบเก้าบาทบ่แพงหรอกจ้ะ
ว่ามันบอกเลขทีนี้
<laughs>
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า